สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมีแบบป้ายสวยๆมาให้เลือกชมกันอีกแล้วนะ รุ่นนี้นะคะรุ่น Rich Brown พื้นอะคริลิกเพิ่ม layer 2 ชั้นเพื่อความสวยงาม ตัวเลขเป็นงานทองเคหรืออะคริลิก mirror นะคะ ผิวเงาคล้ายกระจกสีทองค่ะ และตกแต่งด้วยลายและข้อความด้วยสติกเกอร์สีทองค่ะ วัสดุทั้งหมดที่ทางร้านเลือกใช้เป็นเกรดสำหรับใช้งานภายนอกนะคะ ดังนั้นสามารถโดนแดดโดนฝนได้แน่นอนค่ะ รุ่นนี้ขนาด 16.5 คูณ 28 เซนติเมตร ราคา 1,100 บาท รวมส่งพร้อมอุปกรณ์ติดตั้งค่ะ นอกจากสีน้ำตาลแล้วนะคะ ยังมีสีอื่นๆให้ได้เลือกชมกันอีกด้วยค่ะ สีน้ำเงินอักษรสีทอง หรือจะเป็นพื้นสีดำอักษรสีทองก็เรียบหรูไปอีกแบบนะคะ และสีขายดีที่สุดของรุ่นนี้จะเป็นพื้นสีน้ำตาลอักษรสีทอง นอกจากนี้ยังสามารถสั่งทำสีได้ตามความต้องการ ตัวอย่างพื้นสีฟ้าค่ะ และสำหรับใครนะคะที่ไม่อยากได้งานสติกเกอร์ สามารถเปลี่ยนตัวอักษรเป็นงานทองเคหรืองานอะคริลิก mirror ทั้งหมดได้แบบนี้เลยค่ะ สำหรับใครที่ต้องการสั่งซื้อ สามารถแคปหน้าจอรุ่นและสีที่ต้องการ ส่งมาที่ Line @signsmart มีแอดด้วยนะคะ หรือสามารถเข้าไปดูตัวอย่างป้ายเพิ่มเติมได้ที่เพจ Facebook ป้ายบ้านเลขที่ตู้จดหมายตัวอักษรทำป้ายทุกชนิด Sign Smart หรือ Instagram signsmart.official สุดท้ายนี้หากใครถูกใจแบบป้ายสวยๆจาก Sign Smart ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่แบบป้ายต่อไป ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ